สนับสนุนรายการโดย กาแฟสวคอฟฟี่พลัส28 หอมกลิ่นโสม กรุ่นกลิ่นกาแฟ กลมกล่อมอร่อยแท้ ต้องกาแฟสว บีโอแคลมีตัวยาแคลเซียมซิเตรตช่วยเสริมสร้างกระดูกให้แข็งแรง ป้องกันโรคกระดูกพรุน จากนิวเจริญฟาร์มาซูติคอล
ปิดผมขาวให้เข้มสนิทติดทนนาน ปิดตำนานผมขาวด้วยแคร์บิว
บิ๊กตู่ยังฟิตใส่ที่ช่วยพยุงแขนเข้าทำเนียบตามปกติคิวลงพื้นที่แน่นวันศุกร์ลง8 ริ้วเสาร์ไปสงขลายะลาวันจันทร์ลุยราชบุรี ด้านลุงป้อมใจยังบันดาลแรงวันนี้ลง2 จังหวัดอยุธยาสระบุรีตรวจความพร้อมสถานการณ์น้ำ วันนี้ปล่อยจดหมายระบายความในใจเส้นทางสู่วิถีประชาธิปไตยที่เชื่อมั่นว่าตนเองจะทำได้และทำได้ดีกว่าใคร ด้านพรรคพลังประชารัฐลุยปราศัย4 ภาคก่อนยุบสภา สารพัดพรรคการเมืองปล่อยนโยบายซื้อใจสตรีเนื่องในวันสตรีสากลน่าสนใจว่าจะทำได้จริงหรือแค่หาเสียงเท่านั้น ข่าวจริงข่าวลึกข่าวที่ชัดเจนจริงใจโดยอุดรแสงอรุณอุบลรัตน์เถาน้อยและพรสวรรค์จารุพันธ์ใน ข่าวเป็นข่าว
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ข่าวเป็นข่าว วันนี้อยู่กับคุณอุดรแสงอรุณและป๊อปปี้พรสวรรค์ค่ะ
ครับก็ท่านผู้ชมอย่าเพิ่งแปลกใจนะครับว่าพี่หนุ่มสันติสุขหายไปไหนนะครับ
ติดภารกิจนะคะ
ติดภารกิจนะภารกิจสำคัญนะครับต่อเนื่องกับพี่ปองอัญชลีเมื่อเที่ยง
ค่ะ
<laughs> วันนี้ไปศาลนะท่านผู้ชมครับทั้งสองนี่ก็ไปเข้าสู่โปรเซสของการประกันตัวนะฮะเราก็ลุ้นกันว่าเอ๊ะโดยหลักเนี่ยถ้าคดีหมิ่นประมาทประกันตัวก็จะได้ตามปกติแหละนะครับแต่เผอิญว่ามันมีเรื่องของคดีความเยอะทำให้
ค่ะ อืม
ประกันตัวเสร็จแล้วเรียบร้อยแต่เดินทางมาไม่ทัน
ล่วงเลยมาจนเย็นนะคะ <chuckles>
<laughs> ล่วงเลยมาจนเย็น ติดตามข่าวสารความเข้มข้นเหมือนเดิมนะครับคุณหนุ่มสันติสุขก็ส่งประเด็นส่งข่าวมาฝากนู่นฝากนี่เต็มไปหมดแน่นเอียดเหมือนเดิมนะฮะวันนี้สถานการณ์เมื่อช่วงเช้าคุณป๊อปปี้ท่านผู้ชมครับขับรถมาโอ้โหบางนาซิตี้เมืองบางนาบางพลีของเราเนี่ยนะฮะ
ค่ะ อื ม ค่ะ
เขาเรียกอะไรคละคลุ้งไปด้วยฝุ่น
ขมุกขมัวมาก
เอ๊ะสรุปว่าใช่หมอกควันไม่ใช่หมอกจางๆนะควันนะฮะ
<chuckles> หมอกจางๆหรือควัน <laughs> เนี่ยค่ะ
สุดจริงๆนะท่านผู้ชมครับโอ้โห
โอ้โฮ
คือในรถด้วยความนะในรถมีระบบเขาเรียกว่าตรวจวัดค่าอากาศนะครับ
ค่ะ เป็นไงคะ
อากาศข้างนอกทะลุไปประมาณ100กว่า120 130 ช่วงเช้า แบบไม่กล้าออกจากบ้านนะท่านผู้ชมครับ
เนาะ
ถ้าพี่น้องประชาชนต้องออกมาเผชิญต่อโลกภายนอกเนี่ยขอความกรุณาทุกคนทุกท่านโดยเฉพาะน้องๆเด็กๆลูกๆหลานๆแมสอย่าขาดนะหน้ากากอนามัยจำเป็นมากนะครับมีความจำเป็นจริงๆอ้าวเราไปเช็คกันหน่อยว่ากทมปริมาณฝุ่นควันที่เกินค่ามาตรฐานตอนนี้โอ้โหเยอะมากเหมือนกันเอาที่หนักๆเลยคุณป๊อปปี้
ค่ะ ที่หนักๆนะคะอย่างบริเวณริมถนนกาญจนาภิเษกเขตบางขุนเทียนกทมค่ะช่วง 4 โมงเย็นที่ผ่านมาอยู่ที่114 ไมโครกรัมนะคะเนี่ยสีแดงอันนี้สูงมากรองลงมาก็เขตบึงกุ่มค่ะแถวแขวงคลองกุ่ม107นะคะ
ครับ เกิน80นี่อันตรายต่อสุขภาพนี่หวดไป100กว่านะฮะ
ใช่ค่ะแล้วก็วันนี้เกินค่ามาตรฐานทั้งหมดในกทมเนี่ย80
นะครับ
พื้นที่อะค่ะ แน่นมาก
แมสอย่าขาดนะครับท่านผู้ชมครับย้ำเตือนด้วยความเคารพเป็นห่วงกันจริงๆถ้าอยู่ในอากาศที่ต้องสูดเอาฝุ่นพิษเข้าไปแบบนี้เกิดอันตรายต่อสุขภาพโดยเฉพาะทางเดินหายใจนะครับหลายคนก็ถามกทมว่านโยบายมาตรการต่างๆตอนนี้ขยับแล้วหรือยังไม่ใช่มีฝุ่นทีก็มาถามกันทีล่าสุดขยับใน
ค่ะ
Facebook แล้วใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะเป็นการเปิดเผยโดย
Facebook ขยับนะฮะแต่ว่า
Facebook
ปฏิบัติการจริงๆยังไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่แต่ว่า Facebook ขยับแล้วนะฮะ
ค่ะ
ครับ
โดยเป็น Facebook ของทางกทมนะคะเป็นหนังสือลงนามโดยปลัดกทมค่ะในหนังสือนี้เป็นการสั่งการถึงหน่วยงานใน
ครับ